อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้อยู่กับนาเดียแล้วก็เพื่อนนาเดียชื่อว่า
ฮัลโหล
<laughs> ชื่อชื่ออะไรนะจ๊ะ
พอลล่า
อีกรอบอีกรอบ
พอลล่า
ชื่อพอลล่า ชื่อพอลล่าแต่คนที่บ้านเรียกลิละ
อืม นี่ละอ่า
แหละลิละฮะวันนี้นาเดียจะสอนพอลล่าพูดประโยคภาษาไทยแต่อะคำแรก
คำแรก
คำแรก พอลล่าเข้าเข้ากล้องหน่อยคำแรกนะ
อืม
ยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยลำไยไหลไหลย้อน
Tak kena, tak kena lagi mula. Mula. Fat,
ยาย
ah, ยายกินลำไย
ยายกินลำไย
น้ำลายยายไหลย้อย
ลำไยไหลไหลย้อน
Dia kata derah dah kena, dah kena tu mula. Derah ki, ยายกินลำไย
ยายกินลำไย
Bukan กินน้ำยางเด้อเลย
กินลำไย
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 น้ำลายยาย
ลำไยยาย
น้ำลายยาย
ลำไยยาย
ไหลย้อย
ไหลย้อน
อ่าปานาปานาปานานะอ่ะคำที่สอง หมูหมึกกุ้ง
หมูหมกเกิ้น
หมู
หมูหมกก้นบอน
Mula mula หมูหมึกกุ้ง
หมูหมกก้น
หมู
หมู
หมึก
หมึด
กุ้ง
ก้น
อ่า หมูหมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้ง
หมูหมกก้นอ่า
อ่า lepas dah คำที่สองdah อ่ะคำที่สามอ่าอ่าคำที่สามชามเขียวความเช้า
อ่า
ชามขาวความค่ำ
ความเช้าวัน
ชามเขียว
ชามเขียว
ความเช้า
ความเช้า
ชามขาว
ชามขาว
ความค่ำ
ความค่ำ
ฮ่าปัตุคำที่สี่กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
อ่าปาหน้าเขานี่ตอนนั้นยาได้อ่ะคำสุดท้าย ระยองอ่าระระนอง ระยองยะลา
ระนองยะลองยะลา
อย่าลองกะปะกะจังหวัดกะปะระนอง ระยอง ยะลา
ระนอน
ระนอง
ระนอนยะลา
Yang kau tidur lah, yang non lah. ระนอง
ระนอน
นองงองูงองู
นอน
ระนอง
ระนอน
Ya, mungkin dia nak tidur malam-malam malam nak tidur lah lah lilak kok. ระนอง
ระนอน
อ่ะระนอง ระยอง
ระยอน
Ah, ya, ya. Oh, pada tak boleh kata. Gigi tak ada. Pada pun tak boleh nak kata ngongu ya, tak boleh nak tepih. ระนอง ระยอง ยะลา
ระนอนยะลองยะลา
Ah.
Ya lah. Ya lah.
Hei, aku tak puas hati hok ni so ni. ยายกินอ่าgaru dah lah.
ตา
Gata kata bersama nahai. Saya tak puas hati di ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินน้ำยายและยายอะไรย้อน
Hajar apa tak boleh aku nak wasa gini ni.
Saja saja lah aku.
Ya tak ada ya ya tak ada gigi. Terlalu suka, tak ada gapo. Ha, tak ada gigi. <laughs> Pada apa sebut tak kena. Gih ada game mula apa? Mula-mula kita mai jumpa mula pula main hajat nah hajat พอลล่าพูดภาษาไทยmula pula nah. Gi dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah bye bye พอลล่าอืมอ่า bye bye bye.